ตาภวันตุเต ชาลาภุชา เยปิจะอันตสัมภวา สังเกปิจ ตา ทวป ปาติกา นิยานิตังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะโรตุสังขยัง ขันตุจิลัง สังธัมโม ธัมมัสสะ จะปุค ลา สังโฆ สมาโค อา ยะจัง หิตายะ จัง ธัมเม รัก ขันตุสัพธัมโม สัพเพ ปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปา นายา มัง ธัมเม อริย ปเว ติเต ปัสสนา โห ตุสัพเพ ปิ ปา นิโน พุทธสาสเน มาทา รังปเวชันโต กาเล เทโวปวันสตุ พุทธิ ภาวา สัตตา นัง สามิทังเน ตุเม ต มาตา ปิตา สัตตา จัง จัง รักขัน ติปุตตกัง เอวังธัมเม ราชาโน ปัจจัง รักขัน ตุสัมปทา อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง อริจชามิ อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง อริจชามิ อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง อริจชามิ วางหนังสือลง เราตั้งกายให้ตรงขึ้นกรรมฐานสมาธิกัน ถ้านั่งซ้อนขาได้ก็ซ้อนกัน ถ้าขาซ้อนไม่ได้ก็เรียงขานะ แต่ไม่นิยมให้ขัด เพราะมันจะไปขัดเส้นเลือด ลมเดินไม่สะดวก เดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพสำหรับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเป็นประจำ นั่งซ้อนขาได้ซ้อน ถ้าซ้อนไม่ได้เรียงขา แล้วแต่ขาซ้ายหรือขาขวาจะอยู่หน้าหลังก็เรียงขนบนะ
เดี๋ยวถึงเวลาทานข้าวกันละ ก็ไม่ต้องอะไรมากละ อาจารย์ สุรัตน์ท่าน บอกไว้ดีมาก ก็ท่าน เดินมาก แล้วก็เข้าใจมาก การเดินการศึกษาเนี่ย มันมีประโยชน์มาก ก็เหมือนอาตมาเหมือนกัน ก็อาตมาไม่เคยไปเมืองนอกเลยคงจะไม่มาสู่อย่างนี้ วัดสารนาถ เป็นวัดของ ชาวไทยไปสร้าง อย่างคณะของอาตมาเนี่ย มหาธาตุเนี่ยไปสร้าง แต่พื้นที่32 ไร่ โดยการนำของ หลวงพ่อ คณะ25 มหาธาตุ แล้วไปกัน แล้วไปหลายประเทศ ก็ไปประสบการณ์ จะขึ้น ลิฟต์ขึ้นอะไรเป็น ที่ต่างประเทศ ถ้าอยู่เมืองไทยนั้นไม่ได้เป็น กดลิฟต์ก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็น เพราะพระเมืองไทยเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เคยขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรขึ้นเพราะงั้นหลวงพ่อไปต่างประเทศนะหลวงพ่อฝากไว้ว่าอะไรก็ตามเนี่ย พวกเราก็เอาความรู้ต่างๆมา ไปเป็นประโยชน์เมื่อท่านไปหลายประเทศ ได้ปริญญา หลาย หลายอย่าง เมื่ออาตมามาได้แค่ปริญญาแค่3อย่างอยู่ในประเทศไทย นะก็ มันคิดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นมากมายก่ายกอง แต่ว่าอาศัยว่าทำอะไรทำจริงพูดจริงคิดอะไรจริง ตอนนี้จะออก คลิป ประกาศพุทธศาสนาแบบ เรียกว่า ไม่ได้แบบลับ นะ ก็แบบที่สอนญาติโยมเนี่ยไปทั่วประเทศไทย ก็พยายามจะทำ จริงทำจัง พยายามเสียสละ จากทรัพย์สินเงินทองของที่เราจะ เป็นสื่อให้ญาติโยมได้เข้าใจ และไปทั่วประเทศไทยในขณะนี้ ก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้รู้ความดีกัน แล้วก็อยากให้พวกเรา ช่วยกันเชิดชู ช่วยกันยกย่องให้จริงให้จัง เอาให้จบฝังรากฝังโคน แต่พวกเราทุกวันนี้ไม่ได้หลังฝังรากฝังโคนกันเท่าไหร่ ถ้าฝังรากฝังโคนเนี่ยนะ ญาติโยมเรานี่จะ มีศีล แล้วก็จะมีศีลห้ากัน มากมาย500 ต่อ 1,000 แต่ในปัจจุบันนี่นะ 1,000 ก็ได้200ที่หลวงพ่อไป ทั่วไปฉะนั้นก็ขอฝากไว้ หลวงพ่อสุรัตน์ก็ได้แจกแจงให้เราว่าอะไร จะทำอะไรมีประโยชน์อย่างไร ก็จะฟังแล้วก็เอาไปคิด และเอาไปใช้กัน นี่เป็นอาหาร ใจของเรา ที่ท่านได้ให้มานะเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน จำเอาไปสักนิดก็ยังดีนะ เอาไปใช้ที่บ้านกัน ไม่ใช่ว่า รับตรงนี้แล้วก็ทิ้งตรงนี้มันไม่ได้หรอกรับมาแล้วก็ต้องเอาติดตัวกันไปบ้าง ไปเป็นประโยชน์บ้าง เอาไปเป็นคติ เตือนใจพวกเรา แล้วก็ต่อไปก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ ทานข้าวกันเช้าๆ ก็ตอนเย็นเนี่ยไม่ได้ทานอะไรก็คงจะหิวนะ คนไม่เคยถ้าเคยท่านก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องขอโมทนา ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มีความตั้งใจ ด้วยศรัทธาอย่างจริงอย่างจัง แล้วก็นั่งฟัง กับ คำสอน ของพระพุทธเจ้าที่ได้สาธยายเช้าๆ นะครับ นี่คือเทศนะ บางคนไม่รู้จักว่าคำว่าเทศนาคืออะไร บางคน ท่านไม่ได้เทศ แต่ว่าหลวงพ่อไปที่ไหน ประเทศให้ทั้งนั้นเลย เทศนาแปลว่าให้ธรรมะ ให้ธรรมะไม่ต้องไปตั้งการเทศ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นแหละ ว่ากันอย่างนี้แหละเรียกว่าเทศนา แต่สมัย ปัจจุบันเนี่ย เขามีการ ขึ้นธรรมะเทศต้องทำพิธีอย่างนั้นต้องนั่งอย่างนั้นต้องจับตาลปัตรอย่างนั้น นั่นพิธีของทางคณะสงฆ์เขา แต่หลวงพ่อไม่เคย ไปกับเขา ไปที่ไหนก็ ยืน เทศบ้าง นั่งเทศบ้าง แต่ไปนั่งพับเพียบก็ไม่ไหวแล้วนะ เราไปนั่ง พุทธาภิเษกไปนั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ หลวงพ่อเนี่ยเสียขา แต่สมัย พรรษา10ไปเรื่อยไม้ ไม้มัน ขูดเอาเนื้อเนี่ย ตรงก็ กระดูกกระโพกเลย มันรีบไป แล้วผลสุดท้ายแล้วก็ ใช้คาถา ว่ากลับตีกลับไปก็ขาไม่หัก ขาไม่หัก แล้วน่ากลัวขาหักแล้วก็เสร็จ ตรงนั้นบุญมีพอขยกนายขึ้นมา ตกใจเหมือนกันนะ ตกใจเกือบช็อกเหมือนกันนะ ต้องตัดขาแน่ พอเสร็จแล้วก็ เราก็ได้คาถาของครูบาอาจารย์ กล่าวเอง ถุยน้ำลายประสานเนื้อเอง แล้วก็กลับ เลยกลายเป็นนั่งไม่สบายไปที่ไหนไปเจริญพุทธมนต์ที่ไหนนะ ในกรุงเทพเขาก็ให้นั่งอย่างนี้ ไปที่ไหนก็ให้นั่งอย่างนี้ ไปนั่งขัดสมาธินั่งอะไรมันไม่ถนัดไปแล้ว คุยไม่ได้นาน แต่นั่งอย่างนี้คุยทั้งวัน ได้ไม่เป็นไร คือบางทีญาติโยมเขาไปก็ทำความลำบากเขานิดหนึ่งเขานิมนต์ไป ต้องหาเก้าอี้มานั่ง โดยเฉพาะพระสงฆ์ของ น้อยก็จะไปนั่งเก้าอี้ แต่หลวงพ่อไปที่ไหนไปนั่งเก้าอี้ไปบรรยายธรรมที่ไหนไปเจริญพุทธมนต์ที่ไหนทุกแห่งนะในประเทศไทยหรือว่าจะไปในกรุงเทพว่าบ้านนอก ก็ต้องเตรียมให้นั่ง แต่ไปนั่งขัด นานๆไม่ได้ มันปวดตรงนี้ระหว่างขาเนี่ยมัน นั่นไม่ออก แล้วก็ เราก็ต้องโมทนาเดี๋ยวก็จะมีเวลา ก่อนที่จะทานข้าว มาหากันจะนำยังไงอีกสักอย่าง ฉันก็ต้องขอโมทนาเพียงเท่านี้นะครับ
สาธุ สาธุ พร้อมกันสวดมนต์สักนิดหนึ่งก่อนจะถึง7 โมงนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สา วกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ เจ็ดตั้งใจ บูชา ข้าวพระพุทธอิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โพธนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
บรรจบ
และพิจารณาบิณฑบาต
อานิสงส์มาถึงยุคพอเขียน ท่านจันลง บุกเบิกทางพง สู่แดนพระธรรม ปัจจุบันเขาคิดเนชกูดเป็นที่สุด แห่งเขาธรรม ศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ สุดเลิศล้ำเปิดเขาเดือนสามขึ้นหนึ่งคำทุกปี ด้วยอานิสงส์ของท่านพ่อเขียนญาติโยมแวะเวียนจากหลายหลายที่มากราบรอยพระบาทขอบารมี ในแต่ละปีละมากมายอนันต์ขอจบแล เอาไว้แค่นี้ญาติมิตรน้องพี่ จงสุขสันต์ฟังเพลงแหล่เผยแผ่บุญร่วมกันแล้วจะสุขสำราญรุ่งเรือง น่าเจริญ